Come here, Maya. Good girl, good girl. You got your snack. You got your snack. Is it good? Hmm? <laughs> อีหมูอ้วน อย่าไปตากแดดข้างนอกนะ วันนี้อากาศร้อนมากเลย หืม อากาศร้อนมากๆวันนี้ ไหนเงยหน้าขึ้นมาหน่อยสิ คนสวย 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 คนสวยมองกล้องให้แม่หน่อย คนสวย ตรงนี้ ตรงนี้ <laughs> อืมหมูอ้วน นี่ แดดออกแล้วก็ชอบออกไปตากแดดข้างนอก ตัวเขาขาวนะ ก็เลยต้องปิดประตูไม่ให้ออกไปนะคะ เพราะว่าไม่งั้นน่ะ เห็นไหมตรงแก้มเขาจะเป็นสีชมพูเลย ไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็น เอ่อ skin cancer เนาะ เดี๋ยวผิวเขาจะเป็นมะเร็งนะคะ น่ารักเชียวลูกแม่ หืม Good morning.
Morning.
วันนี้ลุงบ๊อบตื่นแต่เช้าเลย ทาสีระเบียงหลังบ้าน Wow, it's very sunny day today.
Yeah, it's gonna be very hot too.
บรรยากาศหลังบ้านนะคะ ทุกคนตอนหน้าร้อนค่ะ ทุกปีนะคะของหน้าร้อนเนาะ เราก็จะมาทาสีระเบียงหลังบ้านเพื่อเคลือบสีไว้ไม่ให้ไม้มันแตกเนาะ แล้วก็ส่วนมากเราก็จะทำกันเองนะคะ เพราะถ้าจ้างช่างก็จะแพงมากๆเลยค่ะ ทุกคนอยู่ที่อเมริกา อันไหนที่เราทำเองได้เราก็จะทำเองนะคะ สวัสดีตอนเช้าๆค่ะทุกคน หน้าร้อนแล้วนะคะ สดชื่นมากๆทุกคนเห็นไหมแดดอ่อนๆ วันนี้ขวัญตื่นเช้ามากเลย แล้วก็มันเป็นวันหยุดเนาะ ตอนนี้ก็เลยต้องรีบตื่นนอนตอนเช้าๆ เพราะว่าแดดมันจะได้ไม่ร้อนนะคะ เพราะหน้าร้อนนี่ช่วงสายๆมาแดดจะร้อนมากๆเลยนะคะ ตอนเช้าเห็นไหมแดดอ่อนๆ สวยมากเลยนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปรดน้ำต้นไม้กันค่ะ ก็แปลงผักที่ขวัญเริ่มทำทิ้งไว้นะคะ มันยังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่ มันก็มีผักยังไม่ครบเท่าที่ขวัญต้องการจะปลูกสำหรับปีนี้เนาะ ก็ทยอยปลูกไป เพราะว่างานประจำขวัญมันก็ยังไม่ไม่เสร็จอีกไม่กี่วันก็จะปิดเทอมแล้ว ก็จะมีเวลาทำสวนเยอะขึ้น ไปเดี๋ยวเราไปรดน้ำต้นไม้กันจ้า เอาละค่ะทุกคนและแล้วฤดูร้อนของปีนี้ก็มาแล้วนะคะ ขวัญกะว่าปีนี้ขวัญจะปลูกดอกไม้เยอะๆหน่อยนะคะทุกคน มันจะได้ดูมีชีวิตชีวาหน่อยเนาะ เพราะว่าหนาวกันมานานมากเลยค่ะ ตรงบริเวณมุมห้องที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะคะ ขวัญก็จะทำเป็นช็อปเล็กๆสำหรับขายของงานฝีมือของขวัญนะคะ ตอนนี้ขวัญก็เริ่มทยอยปลูกดอกไม้แล้วก็ลงลาเวนเดอร์ไว้โซนด้านหน้านี้นะคะ ก็กะว่าจะให้ อ่ามันเป็นโซนของดอกไม้ทั้งหมดเลยนะคะ เอาไว้นั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นพริกที่ขวัญเพาะไว้นะทุกคน นี่เห็นไหมต้นมันโตแล้วเนาะ เดี๋ยวถ้าต้นมันแข็งแรงแล้วก็ขวัญก็จะเอา ไปลงปลูกนะคะ เป็นพริกไทยเลยนะคะทุกคนนี่เป็นพริกเม็ดเล็กเนาะพริกของไทย ดอกนี้มีชื่อว่าดอกพิทูเนียนะทุกคน ขวัญเอามาปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆเนาะแล้วมันเป็นพันธุ์ที่ย้อยเนาะเอามาลงกระถางนะคะ เห็นไหมเขาจะออกเป็นพุ่มแล้วเดี๋ยวมันก็จะย้อยยาวลงไปเพราะว่าขวัญใส่ในกระถางแล้วก็จะเอาห้อยไว้นะคะ สวยมากๆดอกนี้เป็นที่นิยมของ ที่นี่นะคะในช่วงหน้าร้อนทุกคนก็จะนิยมปลูกดอกพิทูเนียกันเนาะ การดูแลรักษาก็ไม่ยากเลยนะคะทุกคน เนี่ยแค่เด็ดเอาดอกแห้งมันทิ้งนะเดี๋ยวดอกใหม่มันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆเดี๋ยวขวัญรดน้ำแป๊บนึง รดน้ำให้ชุ่มนะคะทุกวัน เขาชอบแดดร้อนนะคะดอกนี้แล้วก็เนี่ยเห็นไหมดึงเอาดอกแห้งออก เดี๋ยวดอกใหม่เขาก็จะขึ้นมาเรื่อยๆ อันนี้ขวัญก็จะเอาไป แขวนไว้นะคะมันก็จะสวยงามมากๆเลยนะดอกนี้นะ เอาแขวนไปจ้านี่สวยไหม สวยมาก เดี๋ยวเรามาดูโซนแปลงผักกันนะคะทุกคน ตอนนี้ขวัญก็จะเริ่มทยอยปลูกผักแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้นะคะขวัญก็ได้เริ่มหว่านเมล็ดของผักคะน้านะคะ แล้วก็ผักชีลาว ผักชีนะคะ ก็หว่านเป็นเมล็ดเอาเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าเวลามันขึ้นมันก็จะขึ้นง่ายมากเลย ถ้าอากาศร้อนๆก็ประมาณสักสองอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วค่ะ ที่สำคัญนะคะทุกคน พยายามรดน้ำให้ชุ่มทุกวันนะคะ ถ้าเป็นไปได้เนาะ ก็จะดีที่สุดเลย แล้วก็ผักมันก็จะขึ้นเร็วมากๆเลยนะคะ นี่แหละค่ะ โซนนี้ทั้งโซนขวัญหว่านเมล็ดของผักชีลาวทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นกะหล่ำหัวกับกะหล่ำดอกเนาะ ขวัญก็ปลูกไม่เยอะนะคะ เอาเท่าที่เราคิดว่าเราจะใช้มันเนาะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของสวนผักของขวัญนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูการเจริญเติบโตของมันต่อไปค่ะ และตรงหลังบ้านที่เราเห็นกันอยู่นี่นะคะ ก็จะเป็นอีกงานหนึ่งในช่วงฤดูร้อนของที่นี่นะคะ ก็คือการตัดหญ้าเก็บเอาไว้ให้วัวให้ควายกินในช่วงหน้าหนาวนะคะ หลังบ้านขวัญเนื้อที่มันจะค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะคะ หญ้ามันก็เยอะ เราก็ไม่สามารถที่จะตัดเองได้นะคะ ก็จะมีเพื่อนบ้านที่เขาทำฟาร์มนะคะ มีม้า มีวัวนะคะ แล้วก็เขาก็มีรถไถเพื่อที่จะมาตัดหญ้าให้เราได้นะคะ ขวัญก็ให้เขามาตัดเอาเลยนะคะ แล้วก็เราก็ไม่คิดตังค์อะไร ไม่คิดตังค่าหญ้านะคะ ขวัญไม่ขายเนาะ ก็ถือว่าเขามาตัดให้เราฟรี เราก็เอาหญ้าให้เขาไปนะคะ เหมือนต่างคนต่างแลกกันไปนะคะทุกคน และมันก็เป็นวิถีชีวิตของฤดูร้อนที่นี่ค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ เขาก็จะมาตัดให้ขวัญทุกปีเลยนะคะ ที่หลังบ้าน ขวัญก็หวังว่าทุกคนจะเพลิดเพลินไปกับคลิปนี้นะคะ แล้วอย่าลืมรอติดตามรับชมในการเจริญเติบโตของสวนผักขวัญด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ